พลัมบางใหญ่นะครับ อันนี้ห้องอยู่ไม่ไกลลิฟต์นะครับ เป็นเฟส 2นะครับ ระเบียงนี่จะเป็นทางทิศใต้นะครับ ห้องนี้ปรับปรุงใหม่นะครับ สภาพดีมากครับ มีแอร์1ตัวนะครับ ที่นอนนี่จะเป็น5ฟุต ติดตะข่ายกันนกเรียบร้อยนะครับ อันนี้วิวตรงระเบียงถ้าจะเป็นอย่างนี้